สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานล่วงหน้านะคะสำหรับชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนู ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะ หมอจะเปิดไพ่ให้ แปด ใบนะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่และก็บางพลังงานก็คือหมออาจจะแนะนำนะสำหรับชาวธาตุไฟนะในเดือนกันยายนนะคะ ในทุกความสัมพันธ์หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะเอาละค่ะ หมอจะแปลตามหน้าไพ่หรือมุมมองในสิ่งที่หมอแจนเห็นหรืออยากจะบอกพวกคุณชาวธาตุไฟนะคะ เปิดไพ่แปดใบค่ะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟสิ่งที่คุณควรรู้หรือใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ ห้าถ้วย โอเค เมษสิงห์และธนูในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พลังงานของคุณได้นะคะห้าถ้วย พลังงานคนที่จะเข้ามานะ หรือทำให้คุณรู้สึกอะไรอย่างไรหมอจะอ่านให้ฟังนะคะเพื่อนๆห้าถ้วย Queen of Wands King of Cups แล้วก็ Ten of Wands นะ เอ่อ Queen of Swords Ace of Swords Two of Wands แล้วก็ Ten of Cups มันเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อ เรากำลังมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ คนคนนี้ทำให้เราน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าใครที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันไม่ มัน มันจะไม่พีคเป็นพลังงานที่แบบว่า ตอนนี้นะสถานการณ์ตัวเราความคิดเราหรือความคิดคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์กับเรา หรือเขากำลังนึกถึงเราหรือใดๆก็ตามแต่มันจะเชื่อมโยงเข้ามาในไพ่นะคะ มันจะไม่สามารถแบบว่า วันนี้เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นกับเรากับคนนี้ หรือเรานึกถึงคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีพลังงานสิ่งนั้นนะมาเชื่อมโยงกับในพลังงานของไพ่นะคะ ในรูปแบบพลังงานนะคะ มันจะไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงแบบตอนนี้เดือนสิงหาแล้วก็ข้ามไปกันยา เช่น เราจะเปลี่ยนอะไรแบบ สมมติเราอยู่เมืองไทย แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนไปแบบ เอ่อไปเจอใครบางคนที่อยู่เมืองนอก เราไปซื้อบ้านเมืองนอก เราเปลี่ยนรถคันใหม่เปลี่ยนอะไรทุกอย่างในชีวิตเราแบบภายในช่วงเดือนเป็นประมาณนั้นนะมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะ มันไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้ไพ่มันไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งแบบนั้นนะคะเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะ คือคนที่เข้ามาเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะของ เอ่อ ชอบทำให้เรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณควรรู้นะ เหมือนว่าสิ่งที่คุณควรจะรู้ของชาวธาตุไฟที่คุณควรทราบว่า เวลาที่เราอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตเรา เช่นตอนนี้เราโสดนานเราไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์ หรือเราไม่ได้คุยกับใคร หรือเราเป็นม่ายนะ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือใดๆก็ตามแต่นะ ไพ่มันยังคงเสิร์ฟว่า นะคะ ถ้าใครบางคนที่เรา เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยทำความรู้จักเราหรือเข้ามาในความสัมพันธ์ถูกไหมคะ แล้วทำให้เราน้อยเนื้อต่ำใจ มีความรู้สึกหาทางออกไม่ได้อึดอัดในพลังงานของตัวเอง ไม่ว่าตัวเองจะเป็นแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เดิมทีคุณเคยมีความมั่นใจในตัวเองใช่หรือเปล่า นะ แต่พอคนนี้เข้ามาทำให้คุณไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตามันสมองอีโก้ ไอ คิว ของคุณเองใช่หรือเปล่านะ รู้สึกถามหาคุณค่าในตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการรักความรักความเอาใจใส่หรือการดูแล หมอไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเจอคนแบบนี้ แต่พลังงานที่มันเชื่อมโยงมาในเดือนกันยายนคุณน่ะ ที่ อึดอัดกับความสัมพันธ์มีความไม่แน่ใจ ในอนาคตนะคะ ในอนาคตที่คุณรู้เองได้อะนะคะ ว่าเออมันยังมีความไม่แน่นอน มันมีความอึดอัด เราไม่สามารถพูดอะไรได้ และเราก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า หรือเราคนคนนี้ทำให้คุณอึดอัดในความสัมพันธ์ หรือแบกรับภาระปัญหาทางอารมณ์ของเขา หรือเราต้องไปรองรับอารมณ์ของคนคนนี้ ซึ่งเราอยู่คนเดียวนะ เราสวยหล่อเรามีหน้าตาที่ดูดี หรือเรามั่นคงในอารมณ์ของเรา แต่พอเรารู้จักคนนี้มันเป็นการแบกความรู้สึกนะคะ ความทุกข์ คุณต้องถามว่ามันเป็นความทุกข์หรือเป็นความสุข เนี่ย ให้ให้คุณถามตัวเอง นะคะเพื่อนๆ ทีนี้บอกว่ามันถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้อง เมษสิงห์และธนูไม่รับภาระ ไม่รับภาระนะคะ ของคนที่เข้ามานะ ไม่ไปแบกรับภาระของคนอื่น นะคะ เขาเรียกว่าเราอะต้องการเอาใจเขาเพื่อให้เขามีความสุข แล้วก็จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขา เช่นไปปรับเปลี่ยนลุคเขาไปดูแลเสื้อผ้าหน้าผมเขานู่นนี่นั่น เพื่อเอามาเป็นภาระของตัวเอง เพื่อให้เขาอยู่ในเวอร์ชันที่ดี เราไม่ควรจะทำสิ่งนั้น เนี่ยไพ่มันตอบสิ่งนั้นว่าบางทีภาระของเขาก็คือครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เอามาแบกเป็นภาระของเราทำไมคะ ขยะบ้านเขาให้เขาจัดการเอง อย่าเอาคนที่ เหมือนเราเป็นฮีโร่ไปชุบชีวิตเขาไม่เอาค่ะ ชาวธาตุไฟ เลิกเลิกสถานการณ์นี้นะ เลิกสถานการณ์นี้เถอะค่ะ เนี่ยไพ่มันบอกสิ่งนี้กับคุณที่คุณควรรู้นะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้หรือยัง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในลักษณะไหนคะหมอแจน เช่นบางทีเราอะไม่จำเป็นจะต้องมีใครในความสัมพันธ์แต่เรามีความสุขอยู่แล้วนะ ใช่หรือเปล่าต้องตอบตัวเอง เวลาเรามีความสัมพันธ์ปุ๊บเขาทิ้งให้เราเหงา เขาไม่ดูแล take care หากินเอาเองเลี้ยงเราแบบบุฟเฟ่แต่เป็นมึงจ่ายตังค์เองนะ <laughs> เลี้ยงแบบบุฟเฟ่คือแบบว่ารถยางแตกรถยางระเบิดก็ไม่สามารถมาหาเราได้มาช่วยเหลือเมือนดูแลมา take care เราได้ ซ้ำบางทียังต้องผลักภาระอะไรบางอย่างให้เราไม่เอาค่ะ เราไม่เอาสิ่งนั้นนะ สมมุติว่าถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเราหาทางออกไม่เจอ มีใครบางคนที่เป็นชาวธาตุไฟคุณกำลังรู้สึกอึดอัดหรือสิ่งนี้ ความสัมพันธ์ที่กำลังคาบลูกคาบดอก หรือรู้สึกว่าหมอเออหมอแจนผมหรือหนูกำลังจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ดีปะ สิ่งที่หมอพูดไปนั่นแหละคุณพิจารณา อันนี้หมอไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะ เราต้องรู้นะว่าเราอนุญาตให้ใครอยู่ในชีวิตเราหรือไม่อยู่ได้ใช่หรือเปล่า จักรวาลไม่ได้ข่มขืนเราเพื่อให้เราเจอกับใครบางคน เพื่อให้เรานั่ง stop อยู่ตรงนั้นหรือเราคิดไปเองว่าคนนี้เป็นคู่เป็นเนื้อคู่เป็นนู่นเป็นนี่และทำให้เราจะต้องไปแบกรับภาระ นะทำไมหมอกำลังนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยพูดกับหมอแจนที่ได้เจอกันในสถานที่ปฏิบัติธรรมเขาอะไปเชื่อว่าเขาอะเป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติกับผู้ชายคนนั้น และเขาไปดูแลเลี้ยงดูผู้ชายคนนั้นและครอบครัวของเขาทั้งหมดทั้งมวลโดยผู้หญิงคนนั้นเสียเงินไปเยอะมากๆ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ในธาตุไฟ อันนี้หมอขออนุญาตเล่า เพราะหมอกำลังนึก แวบเข้ามาในหัวถึงเรื่อง story ของผู้หญิงคนนั้นที่พูดให้หมอฟังนะคะ หมอก็เลยต้องพูดกับอันนี้ เพราะมันอาจจะเป็นข้อความ ที่คุณบางคนที่เป็นธาตุไฟควรจะรับรู้หรือรับทราบ ได้ทุกคน หญิงชาย แอล จี บี ที คิว คุณต้องพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณฟังตามไพ่แล้วคุณนึกเป็น story นั้นไม่ใช่ มองจากความเป็นจริง สถานการณ์บางความสัมพันธ์ถ้ามันมีความลังเลใจไม่แน่นอนใจ หรือมีสองคนในความสัมพันธ์และเรา กำลังรู้สึกเรารู้สึกเองแหละ ใน sense ของทุกคนมันมีเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์นี้เราโดนด้อยค่าปะทั้งๆที่เราเป็น energy Queen of Swords Queen of Wands เราเป็นราชินีนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายสามารถเป็นราชินีได้ก็คือ เราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่ทำไมเมื่อเราเจอคนนี้เข้ามา เราเหมือนโดนบูลลี่อ่ะ เราโดนบูลลี่นะคะ เราโดนด้อยค่า เราทุกคนรู้เลยค่ะว่าเราโดนบูลลี่โดยด้อยค่าคืออะไร มันเหมือนว่าเราอ่ะยังไม่ดีพอสำหรับเขาทำไมเราต้องพยายามคะ เพื่อเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ใครบางคนเนี่ย มายอมรับในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น และเราต้องพยายามหรือเหนื่อย เหนื่อยแบบเป็นคนสวย เป็นคนผอม หรือเป็นคนต้องเก่งตลอดเวลา เป็นคนต้อง perfectionist เพื่อให้ไอ้ความสัมพันธ์นี้ไอ้ผู้ชายผู้หญิงคนนี้มันเลือกเราไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ความรัก ใครกำลังเป็นสิ่งนี้นะคะไม่ใช่ความรักเราหยุดพยายามเพื่อเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นั้นไม่จีรังยั่งยืนค่ะเพราะเราจะเริ่มแก่ลงไปทุกวันนะคะโบท็อกซ์ศัลยกรรมถลกหนังถลกหน้าอะไรหรือลดความอ้วนหรืออะไรไม่ได้ช่วยนะคะหมอบอกเลย เพราะเราต้องยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างว่ามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเขารักเราที่ผอมที่สวยที่เรานู่นนี่แต่ถ้าวันหนึ่งเราเริ่มแก่ลงไปเขาก็ทิ้งเราหาคนใหม่ใช่หรือเปล่าล่ะ นะคะยอมรับนะคะยอมรับสิ่งเนี้ยถ้าเรายอมรับมันไม่ได้เราก็จะแบก แค่แบกแค่แบกให้เราต้องสวยเราต้องเก่งเราต้องเป็นคนเวอร์ชั่นที่ดีแล้วก็ต้องไปบรรเทาทุกข์ให้ตามอารมณ์ของเขาเพื่อเอาใจเพื่อให้มันประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันอยู่รอดหรือให้เขามีความสุขไม่เอาค่ะเลิก เพราะไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมานะคะห้าถ้วย นะคุณต้องรู้นะว่าใครที่จะเข้ามาหาเรามันเป็นผลอะไรต่อเรานะคะหมอจะไม่หาว่าใครเข้ามาหาคุณคนนั้นเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆให้คุณเก็ตตามนี้เพราะอะไรคะตัวเราต้องมาก่อนเรามองที่ตัวเราก่อนและถึงมองออกไปหาคนอื่นหรือคนอื่นที่เข้ามาหาเราหรือรู้จักหรือปฏิสัมพันธ์กันถูกไหมคะไม่ใช่ว่า ไพ่เปิดฟานหาหรือควายหาไฟหาใครใครที่จะเข้ามาหาเราให้บอกพลังงานของเขาสิ่งนั้นไม่ใช่ค่ะ เพราะเราต้องยึดถือตัวเราก่อนเป็นหลัก ถ้าเรารู้สึกว่าเออพลังงานที่หมอแจนแม่งพูดมามันได้อะไรเนี่ยเห็นไหมคะถ้าความสัมพันธ์นี่คุณต้องการมีความสุขไม่ใช่หรอคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่อึดอัดคุณต้องการ ใครบางคนที่รับความเป็นยูนิคของคุณได้ตั้งหาก ใช่หรือเปล่า อืมนี่ไงคะไม่ต้องแบกนะคะไม่ต้องแบกความคาดหวังของใครที่จะเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีเพื่อให้เขาเลือกหรือนู่นนั่นไม่ใช่ค่ะคนที่ใช่นะคะ เขารักเราในแบบที่เราเป็นเราค่ะเพราะจริงๆชาวธาตุไฟคุณอะ มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกันทุกคนแล้วแหละค่ะมันไม่ได้เวอร์ชั่นน้อยหรอกค่ะเพราะมันขึ้นระดับ queen ระดับ king เนี่ยค่ะมันจะน้อยได้ไงคะคุณไม่ได้ขึ้นแบบเด็กไม้อะไรพวกนั้นกระจอกกระแจ๊กอะไรไม่ใช่ค่ะไก่กาอาเล่ไม่ใช่ค่ะเรามีความ unique เป็นของตัวเองถ้าเราต้องเปลี่ยนจนลืมความเป็นตัวเองแล้วเพื่อให้ใครอยู่ในความสัมพันธ์เราคุณเห็นไหมคะสิบไม้เท้ากับสิบถ้วยเนี่ยคุณเห็นหรือเปล่า สมมติเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้เพราะเราคบคนนี้มานานแล้วมันอยู่แต่เราเหนื่อยเหลือเกินเราต้องเลี้ยงผู้ชายคนนี้ทั้งครอบครัวต้องดูแลเขาด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเก่งเรามีเงินเยอะเราอะไรก็แล้วแต่เราสตรองกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้ชายคนนั้นมีพลังงานที่เป็นเหมือนผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณมีพลังงานของผู้ชายมากกว่าอะไรแบบนี้นึกออกนึกออกไหมคะอันนี้หมอยกตัวอย่างด้านพลังงาน คลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณมากนะคะว่าเรา กำลังจะ ยอมรับนะคะว่าเรามีความ unique มีความเอกลักษณ์และภูมิใจในตัวเอง เรามีโอกาสที่จะได้ใครบางคนมา take care เรานะ ใช่หรือเปล่าชาวธาตุไฟ คุณต้องการความรัก ความเข้าใจ ความสุข คุณต้องการความสุข คุณไม่ต้องการแบกรับภาระ และที่สำคัญตัวเราจะต้องไม่ทำสิ่งนั้นด้วยนะคะ ชอบแบกรับภาระของอีกฝ่ายอะนะนึกออกไหมให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข จนเราเหนื่อยอะแล้วถ้าเราเหนื่อยอะถามตัวเรานะเหนื่อยใช่ปะพยายามตรงนี้เพื่อให้เขาถูกใจหรือให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ เราเหนื่อยไหม ถ้าเราเหนื่อยไม่เอาค่ะ <laughs> นะคะเขาอยากเป็นอะไร เขาอยากใส่เสื้อปอนๆเขาอยากไม่โก้ไม่เท่ไม่สวยไม่หล่อก็ให้เขาเป็นสิ่งนั้น เนี่ยค่ะไพ่บอกแบบเนี้ยนะคะไม่ต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องแบบความสัมพันธ์รู้สึกอึดอัด หรือคนนั้นไม่เอ่ออะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องเป็น สมมุติว่าเราอ่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครบางคนเพื่อให้เขาเป็นตามที่เราถูกใจด้วยนะ และเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเราเพื่อให้เขามาถูกใจเราเป็นแบบในเวอร์ชั่นที่เราเหนื่อยนะ อันเนี้ยมัน get สุดเลยอะ <laughs> ชาวธาตุไฟนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ในบรรดาทุกธาตุอะคุณมีความที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีส่วนที่ชอบอะไรที่มันแบบเต็มสิบอะนะคะ คุณนึกออกไหมเต็มสิบอะนะคะ เออนะคะนึกออกไหมบางทีเก้าถ้วยหรือเก้าเหรียญก็มีความสุขแล้วนะ อันเนี้ยสิบไม้ก็สิบถ้วยเลยอะนะคะหรือบางทีคนที่เข้ามาหาเราทำไมคะ คนที่อยู่ไกล หรือคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะ ทีนี้ต้องดูซิว่าเขาอะพยายามทำอะไรให้เรามีความสุขไหม ดูแลนะคะ ดูแล take care เอาใจใส่ ไม่ทำให้เราอะรู้สึก เอ๊ะ ความสัมพันธ์ยังไงนะ เอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเขาอะสิ่งนั้นอะนะคะ เราอะไม่ต้องเอา อืม ให้มันบอกเลยนะ ให้มันบอกจบ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พลังงานที่ใต้สำรับเนี่ยที่ซ่อนไว้ชาวธาตุไฟนะ คุณได้ราศีสิงห์นะ Strength นะคะเขาบอกว่าความแตกต่างนะ ยอมรับความแตกต่างของคนที่เข้ามา แล้วก็มันมีสถานการณ์ของบางสิ่งบางอย่างความเข้มแข็งในจิตวิญญาณของเราหรือในตัวตนของเรา เราสามารถทำให้ตัวเราเองมีความสุขได้ใช่ปะ ถ้าเราต้องแบกนะคะ เป็น the แบกอะของความสัมพันธ์หรือของคนที่เราคบเนี่ย แล้วเราพยายามต้องเข้มแข็งหรือแข็งแกร่งหรือต้องสตรองมากๆอะนะคะ ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ ไพ่ราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยที่มันเป็นไพ่ Strength เนี่ย มันเป็น energy ของหมายถึงว่าเราเข้มแข็งหรือเรายืนหยัดเพื่อดูแลตัวเราเองได้ให้มีความสุขนะ ไม่จำเป็นจะต้องหาใครที่เข้ามาเพื่อเป็นภาระหรือรู้จักใครแล้วมันด้อยค่าเราอะทำให้เราไม่มั่นใจไม่ดูแลเราไม่พอให้เราดูแลมันอีกเนี่ยค่ะ เราต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มาดูแลใช่ไหม นะคะต้องตอบตัวเองนะคะแบบไหนที่เราต้องการหรือคนที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดเราเนี่ย เขาเสิร์ฟความสุขให้เราไหม นะคะต้องต้องตอบตัวเองสิ่งนี้นะเพื่อนๆนะคะ หมอกำลังรู้สึกว่า คุณจะเจอใครบางคนที่ไม่ได้เหมือนกับคุณอะ เอ่อจะบอกว่ามันเป็นความไม่เข้าทางธาตุก็ได้บางคนใช้เหตุผลมากบางคนใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะชาวธาตุไฟคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้นะให้ดูให้ดูดีๆหรือพิจารณาดีๆว่าสิ่งไหนอะนะมันตอบโจทย์มากกว่าเรา คนที่เข้ามาอาจจะเป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้หรือคนที่มีความแตกต่างกับเราแต่ทีนี้ข้อความนะคะที่หมอพูดไปอ่ะก็คือสิ่งที่คุณควรรู้ว่าเวลาที่ใครเข้ามาหาเราอ่ะนะเราอ่ะอ่ะควรจะพิจารณาคนที่เข้ามาอย่างไรเราไม่ได้เราไม่ได้หาว่า คนนั้นเป็นใครที่จะเข้ามาหาเราไม่ได้เกี่ยวค่ะคือตัวเรานี่แหละรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์คนที่เข้ามาให้พิจารณาจากตัวเองออกไปเพื่อหาใครบางคนนะคะเพราะไม่งั้นในทุกความสัมพันธ์เราจะเหนื่อยค่ะแล้วเราก็ไม่ success ในความสัมพันธ์เพราะเราเหนื่อยพอมากพอแล้ว นะจ๊ะเอออยู่คนเดียวได้เรามีความสุขนะคุณถามตัวเองนะจ๊ะกูก็ตัดสินใจตัวเองบางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะชาวธาตุไฟนะมันเป็นสถานการณ์นั้น คือเราต้องการคนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขอบอุ่นมั่นคงปลอดภัย เราไม่ได้ต้องการให้เขามาเลี้ยงดูปูเสืออะไรเราหรอกเราต้องการความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่ take care ทางด้านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเราเหนื่อยหรือเราท้อนะคะคุณต้องการสิ่งนั้นนะอันนี้หมอบอกให้ลด keyword ของคุณนะเดือนกันยายนนะจ๊ะ แต่ถ้า ปกติ basic ไม่มีใครเข้ามาหาเรานะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแบกพลังงานของความน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่พึงพอใจในตัวเองนะคะไม่ต้องเป็นสิ่งนั้น ตัดมันออกค่ะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ยอมรับในตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ย nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในทุกกรณีในโลกใบนี้นะคะ อ่าโอเคนะชาวธาตุไฟนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ เช็คพลังงานล่วงหน้าประจำเดือนกันยายนนะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ